ไอ้ไม้ไปไหนว่าเมื่อคืนเข้ามา เมื่อคืนเข้ามาดูตอนเที่ยงคืน เห็นเล่นเกมกันเต็มเลย
<laughs>
เข้ามาดูเฉยๆเพื่อนไม่ได้เล่น ไอ้ไม้แบกสาวอยู่ ไอ้ เบียร์ก็แบกสาวอยู่อ้อ เราก็เลยเป็น เป็นหมาหัวเหน่าเลย ว่ามีใครมาเล่นกับเราเลย ของไม่ขึ้น เอาเพื่อนบักเน็ตเพื่อนปิง
หืม
เน็ตปิงอะคะ
ครับพี่
เพื่อนวาร์ปอะ ครับ
หายยัง
หายแล้วโอเค
อือฮึ
แต่ก็ยังสี่สิบห้าสิบอยู่อะทำไมวะเน็ตจะหมดแน่เลย เธอพร้อมไหม
พร้อมแล้ว พี่เอา เอ็ม โฟร์ ไหมพี่อ้อน
ไป เพื่อนได้แล้ว
ใครไม่ได้เนี่ยอ่ะ
I got supplies. I got supplies.
อ่ะ ไปไปทางไหนไปไปยิงคุณ
เดี๋ยวเพื่อนไปซื้อ ไปซื้อไอ้นี่แป๊บนึงไปซื้อแม็กดำก่อน
อือฮึ
ซื้อแม็กดำแผ่นกันเดียว แล้วก็
เพลงเธอเป็นหญิงเพลงเธอเป็นหญิง เป็นไร หูฟังผมซื้อมาแบบครอบหูเลยพี่ ลองแบบ
อ้าวเหรอ
ลองแบบแบบใหม่ อ่ะฮะ ก็จะเจ็บเจ็บหูหน่อย <laughs>
เยี่ยม น้องกูลงทุนที่สุดเลยลงทุนอยู่อย่างเดียวหูฟัง
<laughs> ไม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่สักทีแล้วพี่เนาะ
เออป่านนี้ซื้อเก็บตังค์ซื้อหูฟังป่านนี้ได้ ไอโฟน สิบแปดละ
<laughs> เออ
ไปไหนกันดี
ไปข้างหน้าพี่ดีสุดแล้ว
จ้ะ
อือฮึ
กูไม่ไปข้างหลังแน่ๆปาเพื่อน
ผมรวยแล้ว
เราไป
พาซื้อแบ็คเทปบีป่ะ
ไปได้ปะ เอ้าเราไม่บอกเมื่อกี้เพื่อนซื้อเผื่อ นั่นนั่น
ซื้อแม็กไอ้นั่นน่ะแม็กปีศาจอ่ะ
ร้อยห้าสิบ
อืม แม็กซอมบี้
ของครบแล้วเราไปให้ไปแจกเขากันดีกว่า
อือฮึ
<laughs> ไม่ได้ไปยิงเขานะของครบแล้วไปแจกเขาดีกว่า
เป็นผู้ใจบุญ
ใช่
แจกเสร็จแล้วก็นอนไม่หลับนอนทุกข์ เสียงเท้าใครแถวนี้วะเนี่ย
เพื่อนก็ได้ยินนะ
พี่ได้ยินไหมคลิกหนึ่งมันได้ยินไหม
เออ เออเอามาเอาตังค์ก่อนนะ อะไรครับ
พี่จะอยู่จะอยู่ใกล้กันพี่
อ่า สนุกไหม
พี่แอบหน่อยแอบไปอยู่ที่อื่นนะ ไปผมกลัวมันมายิงพี่ ก็
ฝั่งนี้ไม่มี
อ้าว
มีไหม
พี่ทิ้งตังค์แล้วเหรอ
ยังเพื่อนเออเพื่อนลืมเพื่อนลืมทิ้งตังค์ไว้ให้เองขอโทษโทษโทษ เพื่อนเอาตังค์ให้
เฮ้อ เฮ้อ
ลืมกูก็ขอโทษโอ้นั่นไง นั่นไงบอทยิงกันแล้ว
ผมผมจะ ผมครับ โอเค
คนหรือบอท
โอเค จอนได้เกราะแล้วใช่ไหมเอาเกราะผมไปแล้วใช่ไหม
ได้แล้วค่ะ
<laughs>
ไม่เห็นอ่ะมันยิงกันอยู่ตรงไหน
ผมผมซื้อผิดอ่ะผมมีเกราะสามแล้วผมซื้อเกราะสามมาตะปลาอะไรหรอก <laughs> เออตังค์หมดเลยอ่ะเออ
ไอ้บ้า เอ้า อ๋อ เอาอีกเหี้ยต้นไม้โอ้กู เป็นเอาไร
ระวังนะ มีเสียงข้างหน้าด้วย
บอทยิงกันเมื่อกี้แล้วบอทวิ่งหนีนะ
ตอน
<laughs>
ใจ
จอดชนรถเพื่อน
ใจง่ายนะพี่เนี่ย
ค่ะ ทำไมอ่ะ
ขึ้นรถคนแปลกหน้าเนี่ย
อืมไม่ได้หรอก
เห็นใครขับรถผ่านก็เรียกเขาเป็นเพื่อนหมดเลย
โบกไว้ก่อนเดี๋ยวไม่ได้ไปด้วย เอ้ากูวิ่งไปไหนของกูวะ อุ๊ย ป๊าป๊าไม่นอนนะป๊าป๊าจะนั่งเนี่ยเดี๋ยวปวดหลัง
อืม
บ้านชุบมีตัวไหมหนู
ยังไม่วิ่งถึงเลย รอพี่เนี่ยพี่ทำอะไรอยู่นู่น
มาดูกัน
เย้อยู่เป็นกลุ่ม พี่ไปไหน ห้าวเหรอ
อ้าวป๊าป๊าดูหนังจบแล้วเหรอ
<laughs>
ใช่ปะ ถึงเวลาเตะบอลแล้วโตะ มึงมานอนหยังตายนี่แม่น้ำนี่ปะบ้า
อืม นอนนอนนอน นอนน้ำอุ่นมั้งพี่
อืม
นอนแช่น้ำอุ่นไง
วงไปข้างหน้านี่นะ อุ้ยมี airdrop เพื่อนว่าทางฝั่งนู้นต้องมีคน
Marked a location.
มีรถมีรถมีรถวิ่งแล้วมีรถไปทางนั่นแหละที่พี่มาร์กแหละ
แน่เลย
กำลังไปเลย
ใช่ใช่ใช่
กำลังขับไปแล้ว
นี่ไง
มันไปเอาดอก
ขึ้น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  ขึ้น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  มีรถไปเอา airdrop มาเพื่อน ไปไหมเนี่ยตาไปไหมเนี่ย
ระวัง ไป ทางเข้าวงนั่นแหละ
โอ้ ชิบหายแล้ว ฝั่งนู้นก็มีตี้ว่ะ โอ้ป้ายิงใครอ่ะ
เฮ้ยอยู่นอกวงพี่
อ้าว
เฮ้ย ผมยิงแต่ผม ผมผมซูมไม่ติด ผมเกือบเสร็จ
เออตอนเนี้ยมัน
ผมผมเกือบเสร็จมัน แม็กห้าสิบนัด
ตอนเนี้ย ตอนนี้พี่อ้นก็มีปัญหามากมากเออนะ
โอ้โห เกือบ เกือบเสร็จไอ้สถุน ซูมไม่ติดอะนะ ตอนลองนี่ติดไอ้ตอนเจอคนนี้ไม่ติดเลย <laughs> บ่อยมากเลย ยิงสาดกระสุนมั่วเลย เฮ้ยเฮ้ยมีคนมาอยู่ใกล้ๆผมปาไฟ มันเล่นนอกวง
Help!
มีคนอยู่ข้างหน้านะเพื่อนเอาชิบหาย
Marked a location. Marked a location.
ชุบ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  ชุบชุบชุบโอ้ย เหี้ยตกไกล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 
มีมีคนกำลังขึ้นไป มีคนกำลังขึ้นไป
โอ้ไอ้เหี้ย
ระวังระวัง
เต็มที่เลย
กำลังขึ้นไปตัว นี้ตัวนึง
Someone has been here.
เหี้ยไม่ผิดเหลี่ยม
Good luck, mates.
เหลือสามตัว
พี่เสียเหมือนพี่เอเลย ตาเราที่สองมาสองตาเลย
โอ้โหลูกซอง <laughs> เฮ้ยคมเกินอ่ะลูกซองอ่ะ อะไร แต่อย่างง่ายเลย
ลูกซองโดนสองนัดก็เดี้ยงแล้ว
เมื่อกี้รู้สึกเหมือนโดนนัดเดียวพี่
อืมวันนี้ไม่มีคนมาเล่นกับเราจริงๆเลย
เอาเถอะพี่เอ้ย <laughs> อืม เมื่อคืนก็เล่นกับ ไอ้ เล่นกับนาย
อ๋อ
นายชวน วันนี้เงียบกริบเลยนาย
อืม
<laughs>
มันไอ้นี่กันมันมันไอ้นี่กันไอ้อะไร มันเล่นดึกเมื่อคืนอะ
เห็นนายนายเล่นเลยเหรอพี่
ไอ้ ไม้กับไอ้นี่
เบียร์
เล่นกันจนตีหนึ่งตีสองมั้ง
โอ้โห เอาจริงเลยมือผมจะทัดไม่ค่อยโดนนะพี่ออนเล่นน้อยเล่นวันละสองตา วันนี้วันนี้เล่นหลายตาอยู่ พี่ เราเล่นน้อย มือเลยไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่กับการยิง การเล็ง การซูมอะซูมไม่ค่อย
ทิ้งลาย
ซูมไม่ค่อยโดนเลย
ทิ้งลายไปหมดแล้วเรา ตอนนี้กลายเป็นคนแก่เล่นเกม
อืม
<laughs> อ้าวไม่พลิ้วเหมือนเด็ก
อือฮึ
ๆป๊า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 สั่งหมวกให้เขาอ่ะสั่งกับใครอ่ะป๊า ป๊าป๊าสั่งแบบไหนสั่งเรื่องนี้มันดูได้ไหม
ให้เพื่อนโดดนะ
ทำไมอ่ะ
โดดเลยครับโดดเลยโดดเลย
มันก็ร้อนน่ะสิ ฮะ
โดดนะครับ
ทำไมไม่เอาเป็นใบอ่ะ ทำไมได้เป็นใบ
อืม
เพื่อนยังไม่มาคนหนึ่งนะป๊าอย่าโดดเดือดมากเลย เฮ้ยบอทไปไหนอ่ะบอท โอ้ยเหี้ยตีหนึ่ง
ตีหนึ่งมาไหน
มากับเรา สอง
สองตัว
ตีหนึ่งมีสองตัว
ตรงตรงไหนอ่ะ
สองตัวมีตัวแยก
เดิมที่เดิมเออ
อือฮึ เสื้อกับตะโขบสี่อย่างเอาเลยกู ออกไปนอก
ไอ้เหี้ยข้างนอกไม่มีปืนแถมวับ
หนีวะขับรถหนี จะหนีไปไหนโอ้ลงน้ำเหรอ
ไม่ลงไม่ลงตอนนี้
อืมทันเถอะไม่ทันจริง
ทัน
โดดลงมาปุ๊บวิ่งใส่รถเลย
เฮ้ยมันจอดมันจอดอีเคมันจอด
เหรอฟาร์มก่อนเขาไปหามัน
ใช่
สองตีออกหมดเลยเหรอ
ไม่ครับยังอยู่อยู่นะ
เชียร์มีตัวมีตัวมีตัว
ยังอยู่ในบ้านอยู่
จบแล้วจบแล้ว
เอาเลยไหมล่ะ มีลูกซองอยู่นะ
แป๊บนึงนะขอ ชักร้อยนัดก่อน
อุ้ย
อืม
ใจหมด ไอ้นั่นนั่งดักอยู่ดิ เห็นพี่โผล่หน้าต่างมันตกใจเห็นปะ
<laughs>
ก็จะให้เพื่อนเขาไปชุบแล้วมั้ง เสียงอะไร อ๋อ
อืมมันเน็ตไม่ดีวะ
เสียงเหมือนใครเตะบอลเล่นอะ
เสียงเข้าอะครับเสียงเข้าไหมเสียงพี่เสียงเข้าไหม
ไม่รู้ไม่รู้เสียงอะไรไม่รู้อะไรกัน
นี่ก็นอนบังพัดลมกูจังเลยแมวน่ะ อันนี้แล้วก็บังพัดลมการ์ดจอพี่การ์ดจอพี่พังเลยเฮ้ย
Help!
โอ๊ย
ไอ้
ฮะ
คนบาป
หือ
ชั่ว
อ่ะ
อือหือ
โดนอะไรนะ
เพิ่ม
ไอ้
เอาปล่อยให้ตายเลยเพื่อน
กู
ได้ใช่ไหม
อืมน่าจะได้แหละเพื่อนเขาบอกแล้วอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ผมปล่อยเลยนะ
อืมร้องไห้แล้ว
กูละเหนื่อยกับกูมากนะ เยอะ นะมึงจะใจจืดใจดำกับพี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
วิ่งยังไม่ถึงเลยผมอยู่ไกลมากเลย
กูพี่มึงนะ พี่มึงนะโอ้โห
ฮะเพื่อนไม่ชุบจริงๆเหรอ <laughs> เพื่อนปุ๊บ
เอาเพื่อนบอกไม่ต้องชุบปล่อยตายผมก็ปล่อย
<laughs>
ใช่คุณมาสองคนคุณตัดสินใจงั้นผมไปล่วงเกินก็โดนด่าดิ
ชุบเลยเพื่อน <laughs> เดี๋ยวด่าผมแน่เลย
อ๋อโอเคได้
<laughs> เกือบแล้วเกือบโดนด่าแล้ว
Thank you.
เอ๊ะ
เกือบซวยละ
มึงจำจำไว้
เกือบซวยแล้ว ว่า
จำไว้ กูงอน
เกือบซวยแล้ว เกือบได้ชุบสาวแล้ว
กูงอนไปอีกร้อย
อืม
กูงอนมึงไปอีกร้อยปี
คิดว่ารักร้อยปี
กูงอนมึงไปอีกร้อยปี
มันเป็นอุบัติเหตุพี่
กูว่าเลยกูจะโดน เนี่ยมาแล้วทำไมต้อง
ไอ้ตัวนั้นขับรถออกได้ใช่ไหมเจีย
ออกได้
ทำไมต้องเป็นเราตลอดเลยวะเนี่ย
น่าจะไปชุบเพื่อน
น่าจะชุบแล้วเนี่ยแต่ไม่รู้ว่ามันไปชุบฝั่งไหน
เมื่อกี้เส้นผ่านตรงนี้ขวาสุดน่าจะมีไหม
อ๋อ
น่าจะดู
พี่อ้น
หืม
มีใช่มีมีมี
ยังไง
ได้ยินใช่ไหม
วิ่งอยู่ครับ ยิงกันบนเขา
อย่าไปไกลผมนะพี่
นี่ไงเห็น
อ่ะฮะ ไม่ได้ยังไม่ได้ไปไหน
เฮ้ยไม่แตกว่ะ
ของ
หลังห้องน้ำไม่เชีย หลังห้องน้ำด้วย
นี่ปังหินเหรอ
Marked a location.
นี่ตอนนี้หลังหินก่อนไหน
ไอ้ไม้ค่ะ
เคลียร์หน่อย
จะบ้านซื้อ ขวามิด
อ่าโอเค ดูเลยดูซ้ายหน่อยเดี๋ยวดูขวา
ถอยแล้ว
อันนี้อยู่หลังห้องน้ำออกไปได้โดนปิดข้างใน
มันถอยแล้วมันถอยแล้ว
Help!
อุ๊ยไอ้เหี้ยโดนเข้าขวา อ่าหลัง หลัง
Watch out!
ไม่น็อกว่ะ
เพื่อนเบอร์สี่เข้าเลยครับ เข้าได้เข้าหลังเลยตรงนี้ครับเนินเตี้ย
Watch out!
ไอ้เหี้ยห้องน้ำก็กดจัด
น็อกน็อกน็อก
โอเค ระวังหลังห้องน้ำก็ว่าทำไมหลังห้องน้ำแม่นใหญ่ไม่ใช่โดนหลัง
สวยพี่อ้น
ใจน้อยจริงด้วย
Thank you.
อืม
ตูดขาวๆไหมพี่
หลังห้องน้ำ
เลยไม่รู้เลยว่าตรงไหนอ๋อยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ออกอะ อ้อมไปเอาเลย ไม่ไม่คิดจะเปลี่ยนจุดบ้างหรอมึงอะ มีเนตเลยนะ อุ้ย เพื่อนเขามา
อืม
Help!
ได้ใช่ไหม
เอ้า
ไอ้
ตรง
ผมน็อก
เชี่ย
นั้นได้ใช่ไหม ตัวตรงไหน
ไอตัวไอตัวนั้นน็อกตัวเขาน็อกผมโดนหลังห้องน้ำ
เชียร์
ช้อนระวัง
ไม่ไหวถอยมาฝั่งนี้นะครับ
อือหือ
หลังห้องน้ำยิงเชียร์ใช่ไหม
หน้ามืดเลย
ตาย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 
ใช่ใช่
หลังห้องน้ำตายยัง
เชี่ยเลย เล่นตายครับตายตายตาย แต่มันน่าจะชุบมาแล้วนะเดี๋ยวเพื่อนบินมาละ
เชียร์ข้างหลังไหว สัตว์
Watch out!
เฮ้ยมันชุบมัน ชุบเสานี้เลยตรงครับ
Thank you.
มันมาชุบแล้วแน่เลย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นเห็นก้อนนั้นไหม เพื่อนก็เกินเพื่อนจะย่องมาขนาดนี้
โอ๊ะ มาช่วยด้วย
มันโดด
ผม
มาช่วย
มันโดด
ผม
Watch out!
ด้วย
ผมยิงมาแล้วเกือบแตก
มันโดดตรงนี้
Watch out! Help!
เอ้ยไอ้เชี่ย
บอกหน่อยโดดตรงไหน
อ่า
โดด
Watch out!
นี่
มีตรงนี้ตัวนึง
บนบ้านเหรอพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ้อนเพื่อนก่อน บนบ้านบนบ้านเจียโดดหน่อยโดดหน่อย
มีขวานะมีขวาตรงกล่องเราอะ
เอากล่อง
เอ้ย
เจียเดี๋ยวพี่โค้งข้างบนให้นะชูเพื่อนได้ใช่ไหม
ไหนวะ
ใจเย็น
ก็ตายลงไปตึงที่เสาอะ
เพื่อนเราเสียหนึ่งใช่ไหม
ต้องเคลียร์ไอ้สองตัวนี้ ใจเย็นๆค่ะ มันมีสองตัวนะ
ไม่งั้นเราต้องถอยออกก่อน
อยู่ไหน
มันอยู่บนหลังคาเอ้ยนี่ไงหนู
อืมไม่ตัวนั้นล็อกผมไว้อยู่พี่
ใช่
ไอตัวยิงเพื่อนเบอร์สี่อยู่ไหนเนี่ย
มา มาให้เพื่อนดิ น็อก กล่องเราเลยครับ
ไหน อ๋อโอเค
ผมขอครับ
อ๋อ
พอดี มันไม่โผล่อะ
ใครรัดผมวะ
รถเสานั้นเสานั้นดึงได้ปะ
ไม่ได้ตะมีคนตัวล็อกอยู่เห็นไหมตรงหินข้างหินไอ้ตัวสีชมพูคนหรือกล่องอ่ะ
คนตรงนี้คนตรงนี้คน
คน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 
ผมขึ้นให้
นั่นเนี่ยไอ้ข้างหินนั่นเนี่ย
อ่า
I'm recalling a teammate.
มันนอนล็อกอยู่อ่ะ
วงนะวง
Thanks.
ยี่สิบ
กลับมาแล้ว
วิ
ไปไหนวะ
เราใครดีวะพอจะไปช่วยพี่เนี่ย
หายอ่ะ ยี่สิบวิใช่ไหมเอ๊ะตรงนี้หายไปไหนจะยิงไหม
ยี่สิบวิไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้ยิงผมวิ่งมาตั้งนาน
มาโดนซ้ำมาโดนซ้ำมันโดนมันโดนลัดคิวผมไปแล้ว
อ๋อ
มันมันอยู่หินนี้หินนี้ เนี่ย
Attack the mark.
อ๋ออยู่นี่ไงอยู่นี่ไงนี่ ใครเนี่ย
Watch out!
นอนแอ้งแม้งตรงนี้นะ
อืมแล้วตัวนี้ที่ผมยิงอีกตัวหนึ่ง ว่า
เสียปะ
ผมจะพี่ผมไปช่วยพี่
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
เออมีคนขับรถฟังผมอะ
ชุบแล้วเนาะ
ไปครับ
ไปแล้วเลย
ไกลไหมวง
ปั๊บ
ไปเลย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 
อืม ไปไม่ได้ไปไม่ได้ผมต้องช่วยก่อน
อืม
เล่นได้อืมมัน
ขอบครับ
จบได้ไหม
ชุบได้ครับ
ไม่รู้ไม่
วงแรงนะเพราะว่าไปเลยไหม
มันจะวิ่ง
วงแรง
ใช่
ขึ้นรถขึ้นขึ้นรถ
ขึ้นรถปั๊มครับ
ไปเลยไปเลย
ขึ้นรถทันเลือด
Thank you.
ไปเลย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  ไปเลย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 ครับไปเลยไปเลยไปเลยไม่ทันหรอก
อะไรปั๊มได้
Help!
เร็ว
ไปเลย
อ้าวไม่ทัน
ๆไม่ทันโอเค
ได้ไหมครับ
วงแรงมาก
แรงเหมือนกันนะนะ
วงสุดท้ายปะ
เจียยึดเอ่อยึดพื้นที่ให้หน่อย
ต้องไปตรง นู้น
Watch out!
มันมีขับรถ
เดี๋ยวสิบ
เข้าไปตรงไหน
ไปฝั่งนั้นนะตัวนึงเห็น
ห้าตัว
เจียจอดจอดใต้
มันโดดมานะเห็นปะ
Watch out!
ไอ้
เนินโคบหลัง
มีตัวลง
มันมันลงบ้านซื้อมันลงบ้านซื้อ
จอดใต้เนินโคบหลังให้ด้วยโอเคโอเคโคบให้ด้วยโคบให้ด้วยความยาวมัน
มันลงบ้านซื้อ อืม
ไอ้เชี่ยแล้วบ้านหลัง นี้ก็มีบ้านซื้อเหรอบ้านซื้อคือบ้าน
Watch out!